ครับ สวัสดีครับ FC พ่อใหญ่หวาดทุกทุกท่านนะครับ มื้อนี้พ่อใหญ่หวาดก็สิมาแนะนำหรือว่ามาเรียนเชิญ FC ไปรู้จักกับปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์ ซึ่งก็สร้างรายได้ให้พ่อใหญ่หวาดพอได้ป่นได้แจ่วย้อนอยู่นะครับ ก็บ่ถึงกับขาดเขินดอกนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันก็เป็นช่วงโควิดระบาดนะครับ ก็ผู้ผลกระทบกับอาชีพการงานก็มีคือกันนะครับ โดยเฉพาะอาชีพหมอนะครับ ก็ได้มาเฮ็ดนำพ่อใหญ่หวาดเด้อครับ อาชีพหมอก็ได้เดี๋ยวนี้ มาเฮ็ดอีหยังล่ะ มาร่วมธุรกิจขายปุ๋ยนะครับ ขายปุ๋ยอินทรีย์นำพ่อใหญ่หวาดนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ได้ สำหรับหมอเนาะครับเนาะ ปุ๋ยอินทรีย์น่ะเพิ่นเฮ็ดจั่งใด เพิ่นขายจั่งใดน่ะ สิเรียนเชิญ FC ไปเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะ ว่าพ่อใหญ่หวาดเฮ็ดจั่งใดเนาะครับ สำรวจเบิ่งที่นอนนางกวง นางทองกาวพุ้นน่ะ โอ้ ที่นอนเพิ่น เงินทั้งนั้นตัวนี้ แม่มันนี่
กำลังจะหมุนไป
เงินกำลังจะหมุนไป บ่หมุนไปเงินมันกำลังสิหมุนมา <laughs> พนักงานเก็บกวาดกำลังเก็บ กินหญ้ารถหนึ่ง กินหญ้ารถซาเล้งหนึ่ง มาผันเป็นเงินก็ได้ 100 กินแล้วมันก็ถ่ายออกมาเป็นฝุ่น เป็นปุ๋ยหมัก ปุ๋ยอินทรีย์ สำหรับนางกวงกับนางทองกาว แม่มันนี่ กวาด อันนี้มันก็ซุ่มๆอยู่เนาะ มันอยาก ซุ่มนี่มันยังเปียกๆอยู่ แต่ว่าซุ่มนั้นมันอยากหมาดๆ ซุ่มกวาดอยู่หั่นหมาดๆ แล้วก็สิได้เอาไปตากในฮ่ม เอาไปตากในโกดัง แล้วก็จั่งสิจับกรอกกระสอบเนาะครับเนาะ FC ก็อยากได้ก็สั่งจองเด้อ สามถุง 100 <laughs> มีพนักงานนำส่งพร้อม สามถุง 100 ติดต่อได้
ที่เบอร์
<laughs> ติดต่อได้กับพ่อใหญ่หวาดนอนทุ่งนี่ละ <laughs> สำหรับนางกวงนางทองกาว นั่น กูมาเอาฝุ่นตัว ไปหาแม่มึง ไปหาแม่ไป หลงแม่บ่ พุ้นน่ะแม่มึงผูกอยู่พุ้นน่ะ ให้โคกพุ้นน่ะ ฮ้องหาโลด ไป เขามาส่องเบิ่ง ผู้ใดเฮ็ดอีหยังอยู่คอกกูน้อ เขาสิว่า โอ้ย สำหรับสินค้าล็อตนี้เนาะครับ ก็สิได้ขนย้ายเข้าในโกดัง ไปตากให้แห้ง ไปตากให้แห้งซะก่อนจั่งสิได้กรอกถุงปุ๋ย นี่ล็อตหนึ่ง แล้วก็ส่วนที่เหลือนี่ก็หลายอยู่ ซึ่งประเมินราคาบ่ได้ดอก <laughs> เพราะว่าราคามันสูงสำหรับสินค้าล็อตนี้เนาะครับเนาะ ปุ๋ย <laughs> หมักสูตรพิเศษ พนักงานก็กำลังสิกวาดรวมๆกัน กองไว้ โอ้ มื้อนี้สิหลายเที่ยวอยู่นั่นละ ขนเหมามื้อว่าพุ้นละ
พนักงานเมาขี้แล้ว
พนักงานก็ขน ซุมมันบ่ทันได้แห้งปานใดนี่มันก็อยากมีกลิ่นจักหน่อยเนาะ แต่ว่าซุมแห้งแล้วก็ไคอยู่ บืนเอา เหม็นก็เหม็นเงินเหม็นคำดอก <laughs> ได้บ่เสียบ่มีหม่องไว้ เสียบ่ได้เป็นหนี้เท่าตาย อันนี้เฮายังมีได้อยู่ ได้จากขี้มันอยู่ แล้วก็สิได้ย้ายเข้าโกดังก่อนบาดนี้ ซุมนี้ก็กวาดไว้ รถแก่เข้าโกดังก่อน เมื่อแก่เข้ามาในโกดังแล้วก็ พนักงานก็เคลียร์ เคลียร์ให้มันบาง เคลียร์ตากนั่นแหละเนาะครับเนาะ เคลียร์ตากให้มันบาง ให้มันแห้ง ก็ประมาณ 3 มื้อก็จั่งสิได้กรอกถุง กรอกถุงปุ๋ยนะครับ กรอกถุงแล้วก็แปลว่าเสร็จพิธี คือสมาชิกสั่งหลายอยู่ แต่ว่าบ่มีเวลากรอกให้เขาเจ้าเนาะครับ ก็ต้องคอยเฮ็ดไป เพราะว่ามันแห้งบ่ทัน ช่วงนี้มันหน้าฝน ก็เอาไปหยังคือบ่ตากไว้หม่องมันขี้โลด พ่อใหญ่หวาดว่าซั่น โอ้ มันเป็น คันเอาตากไว้พุ้น มันเป็นปุ๋ยบ่มีคุณภาพตั๊ว มันต้องขี้แล้ว เยี่ยวใส่พร้อม นอนพร้อม มันก็จั่งสิมีคุณภาพทางอาหารพืช คันพอแต่ขี้ออกปั๊บ ส่วนเอาไปตากเลย อันนี้บ่มีคุณภาพเรื่องปุ๋ยนะครับ คือพอแต่ขี้ตกออกจากดากนี่ เอาพั่วส่วนเอาไปเขี่ยตากเลยนี่ บ่ มันก็แห้งอยู่ดอก แต่ว่ามันหนัก คือว่านั่นล่ะ ปุ๋ยมันก็เป็นขาดสารอาหาร เป็นคุณภาพปุ๋ยอินทรีย์บ่มีนะครับ อันนี้ก็ต้องให้มันขี้ใส่แล้ว ขี้แล้วก็เยี่ยวใส่ นอนคือหมักไว้ก่อน นอนทับ นอนทับแล้วก็จั่งได้ไปเอาออกมาตากนะครับ นี่เอาออกมาในโกดัง เอามาเคลียร์ตากอยู่เดี๋ยวนี้ สำหรับพนักงานก็ได้ กำลังเคลียร์ กำลังตาก อันนี้สินค้าเก่าเนาะครับ สินค้าข้างก้นโกดัง อันนี้สินค้าใหม่ บ่ทันได้แล้วเด้อครับ ยังอีกหลายอยู่ แต่ว่าก็คือว่าล่ะ กำลังคนบ่พอ แฮงบ่ถึง คอยเฮ็ดมันไปนี่ล่ะเนาะ เนาะครับเนาะ สำหรับปุ๋ยสูตรพิเศษของพ่อใหญ่หวาดนอนทุ่ง นี่แหละเนาะครับ ขี้ควายช่วยชาติ ระหว่างหมอนวดนั่นถืกล็อกดาวน์อยู่พัทยา บ่มีการมีงานเฮ็ด ก็ได้มาร่วมกิจการ ร่วมกิจการเฮ็ดงานนำพ่อใหญ่หวาดเนาะครับ คือ โอ้ มาเฮ็ดปุ๋ย เฮ็ดปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยหมักแล้วก็เป็นฮูปอยากมีลูกค้าตั๊วล่ะ ลูกค้าก็อยากสั่งดีเนาะครับ ว่าดีอยู่ ว่าซั่น ดีกว่าเฮ็ดการเฮ็ดงานอย่างอื่นอยู่ ว่าซั่น มา คันดีก็มาเฮ็ดนำพ่อใหญ่หวาด มาร่วมกิจการนำกัน คือขายขี้ควายนี่ละ ขี้ควายช่วยชาติ <laughs> เพราะว่าก็วิดโควิดแล้วก็สิสบายดอก ก็สินี่ดอก เพราะว่าช่วงนี้มันก็ช่วงโควิดอยู่เนาะ พอก็ได้ใช้จ่ายนิดๆน้อยๆไปนะครับ สำหรับขี้ควาย สำหรับปุ๋ยอินทรีย์นี่เนาะครับเนาะ ครับ สำหรับปุ๋ยสูตรพิเศษ สูตรขี้ควายช่วยชาตินี่ก็จบลงเนาะครับ คือวิธีกรรมวิธีการเฮ็ดนั่นก็คือสิเข้าใจแล้วล่ะเนาะครับเนาะ บัดนี้ก็สิมีตั้งแต่วิธีเบิ่งรายชื่อลูกค้าที่สิไปส่งเพิ่นเนาะครับ เพิ่นสั่งมา โทรมา ก็สิได้ไปส่งเนาะครับ ก็บ่ผู้ละหลายดอก <laughs> เบิดบืนก็ไปได้เที่ยวละห้าถุงหกถุงเท่านั้นละ เพราะว่ารถซาเล้งมันทุกบ่ไหว ก็เอาไปเรื่อยๆ นะครับ ค่อยแกะค่อยไง มันสิได้ตอนค่ำดอก <laughs> ค่อยเฮ็ดมันไปนี่ละเนาะครับ ก็ไคกว่าอยู่ซื่อๆ ก็พอได้ป่นได้แจ่วย้อนอยู่นะครับ สำหรับปุ๋ยอินทรีย์ของพ่อใหญ่หวาดนี่เนาะครับเนาะ ครับ นี่ละผลประโยชน์ซ้ำสอง คือซื้อหญ้ารถหนึ่ง 100 หรือว่าไปหาเกี่ยวหญ้ารถหนึ่งแล้วก็มาขายได้ 100 คือเก่านะครับ สำหรับหญ้า สำหรับขี้ควายนี่เนาะครับเนาะ เงิน 100 ได้ใช้สองเทื่อเนาะครับเนาะ ครับ พ่อใหญ่หวาดก็สิขอโค้งขออวยลงส่ำนี้ก็ครับเนาะ ก็ให้เอฟซีเบิดสู่คู่สู่คน อยู่ดีมีสุข ร่ำรวยโชคหมานเบิดคู่หน้าคู่ตาเด้อ แต่ว่าก็อย่าถิ่มอย่าปาพ่อใหญ่หวาดเด้อ <laughs> คอยกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ เอฟซีก็ได้ ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ก็สวัสดีครับ